สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้เอาบรรยากาศยามบ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ บ่ายวันนี้แสงแดดอบอุ่นมากนะคะ แดดจัด ต้อมก็เลยถ่ายน้ำพุที่กระจายขึ้นบนอากาศแล้วแสงแดดมากระทบเป็นสายรุ้งค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้เป็นทะเลสาบในเมืองปารากาโนค่ะ แล้วดูอีกมุมทางด้านนี้นะคะ วิวทางด้านนี้เนาะ ลายตาไหมคะท่านผู้ชม เลื่อนไหวนิดนึง อันนี้เป็นตึกสร้างใหม่ค่ะ เพิ่งจะสร้างเสร็จปีนี้นะคะ ตึกตัวนี้ค่ะ เป็นตึกที่สร้างไว้ให้คนที่เกษียณอายุงานแล้วประมาณนั้น เพราะว่าสถานที่ตรงนี้คือมันใกล้นะคะ ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ต ใกล้สวัสดิการสังคม ใกล้ศาลากลาง ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็เป็นตึกใหม่ สะดวกสบายค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม กลับมาชมน้ำพุต่อนะคะ น้ำพุสายรุ้งค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ